หวังจะนอนพักหาวหนึ่งที กำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับแล้วหาวอีกสองที และในยามการนั้นเอง มีเงาตะคุ่มตะคุ่ม มาที่ห้องของทารา
หลับแล้วนะ ไม่มีใครแล้วแหละ ไม่มีใครแล้วที่จะเปลี่ยนได้นอกจากทาราที่เพื่อนรักมากที่สุดเนี่ยอยู่ใกล้ห้องเรามากที่สุด ขอโทษนะเพื่อนนะ ไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่ถ้าขืนเราไปองค์หญิงต้องอยู่กับไทยอ่ะ
ค่อยๆย่องเข้าไป
เราจำเป็นจริงๆขอโทษ
ต้องค่อยๆทำครับเดี๋ยวทาราจะตื่น ค่อยๆย่องเข้าไป
อยู่ไหนวะเนี่ย
ทันใดนั้น ทาราตื่นขึ้นมาหาวอีกสามที
อุ้ยหาวอะไรบ่อยจังวะ
แล้วก็นอนต่อ เป็นทีของเจ้าสักกลิน เฮ้ยโอ้ยนอนทับเส้นครับเดี๋ยว ขามันชาครับ ขาซ้ายที่ชา
นี่นอนดิ้นทั้งคืนเลย
เจ้าทารานี่เป็นคนนอนดิ้นครับผม ดิ้นมากไปเลย
เอาไว้ไหนวะ
กลิน หาสลากได้อุ้ย รีบดิ้นครับ
ไอทิศเอาไว้ไหนไอทิศ
บอกใบด้วย
มีเคาะมีเคาะ แม่ยัดไปทะลึกเชียวอ๋อเห็นแล้ว
หยิบขึ้นมา
อะไร
เอาสลากที่มีคำว่าหัว ยัดเข้าไปในกระเป๋า
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ขอโทษนะเพื่อน ไปก่อน ว่าที่ราชบุตรเขยทูลลาพระยาค่ะ
เจริญสุข
อุ้ย
อุ้ย
ถึงเลยเว้ยละเมอบ่อยจังวะ
สองยามแล้ว ยามแล้ว วันนี้ก็สะดุ้งตื่น แต่จะกังวลมากไปหน่อย ใกล้เช้าพอดี ไหนๆก็ตื่นแล้ว เดี๋ยวไปดูไอ้ยอดยักษ์ก่อนว่ามันตื่นหรือยังเดี๋ยวไปเข้าเฝ้าเจ้าพร้อมเพื่อนเลย
แต่มีลางบอกเหตุครับหนุ่มทาราก้าวเดินออกจากบันได
เออ
แต่ก็ไม่เอะใจเดินไปที่กระไดกระไดหัก
เฮ้ย
เจ้าทาราเห็นกระไดหักเลยต่อกระไดครับ
หักได้ไงเนี่ย นี่กูเป็นช่างเนี่ยไม่รู้
ต่อกระไดเองด้วยครับในความสามารถพิเศษสูง
เรียนตามมือด้วยโอ้
โย่
นางไม่ดีซะแล้ว
ปีชงใช่ไหม
ไม่ดีเลย อะไรก็ไม่รู้ จะลงบันไดบันไดก็หักอีก เสียงจิ้งจกตุ๊กแกร้องทัก ถ้าเป็นโบราณเนี่ยเขาถือว่าเป็นลางบอกเหตุหรือว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี ยังไงซะแล้วเรา ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไร ก็มีอยู่แค่เรื่องเดียวเนี่ยเรื่องฉลากนี่แหละ แต่เราที่เราจับมานี่ก็ไม่มีคำว่าผัวนะ เป็นลางบอกเหตุอะไรเนี่ยขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แปลกใจ
หัวมาด้วย
ผัวมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ก่อนนอนยังไม่มีเลยตายแล้วตายตาย ตายแน่ๆเลยถ้าฉลากนี่อยู่ที่เรานี่ ต้องตายแน่ๆเลยทาราทำไงดีเนี่ย
โอ้ที่นาฬิกาข้อมือ
ดูแลตัวเองรอดไว้ก่อนแล้วกัน
นาฬิกาพังครับผม งูอยู่งูก็เลื้อยมาฉกขา
ไปแล้วครับเจ้าธาดา ย้อนกลับมาถึงเจ้ายอดรักครับ
มาแล้ว
ต่างคนต่างเข้าที่พักของตนเอง
ถึงห้อง
ปิดประตูครับ
แล้วเขาก็ลื่นครับ
แล้วเขาก็ เชื่อ
เคยได้ยินครับ
นี่นะครับฉลากที่ตัวเองครับหวั่นใจครับถ้าเกิดผัวอยู่ที่เราทำไงตายแน่ๆเราต้องเปิดฉลากดูก่อนครับเพื่อความมั่นใจเปิดมาว้าว รอดไม่มีครับนอนอย่างสบายใจที่เก็บฉลากไว้ในกระเป๋าตัวเอง ปัดที่หลับที่นอนครับเป็นความสะอาดสะอาดครับเจ้ายอดรักครับปัดจัดที่นอนให้ดีปัดให้ดีข้างบนเรียบร้อยสะอาดและเขาจึงนอนใต้เตียงเชื่อ หลับง่ายครับ มาแล้วครับ ทารา ลำมาแบบจำรูนสิคุณปอ เชื่อเชื่อจำรูนสายหน้าหน่อยเฮ้ยเฮ้ยจำรูนหมุนด้วยหมุน
แต่ละคนเนี่ยนะ มาถึงเรือนยอดรักแล้ว ตั้งใจเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนนี่แหละเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนใคร ไม่อยากจะทำเลยแต่จำเป็นต้องทำ ไม่รู้ว่ายอดรักมันทำเจ้ามันท้องจริงหรือเปล่า แต่เราก็เปลี่ยนมันไว้ก่อนแล้วกัน
มาแล้วครับ และแล้วเขาก็ตัดสินใจเข้าไปเลยครับ
เปิดประตูด้วย
ปิดประตูด้วยไง
เปิดไฟหน้า
ลืมเปิดประตูซะได้ไอ้หนูรีเพลงกันมาใหม่ตึ๊ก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 อ๋อ ต้องเปิดประตูครับเพื่อความมาตรฐานแวบ เข้ามาแล้วหาฉลากครับว่าอยู่ตรงไหน มองหามองหาฉลากครับด้วยความรีบ เฮ้ย
ฉลากอยู่ไหนอะ
โอ้โห เรียบร้อยครับเปลี่ยนง่ายเหลือเกิน โป๊ะโอ้โหแท็ก
ไปกันนะ
ด้วยความดีครับเปลี่ยนฉลากได้แล้วครับเขาจึงรีบออกจากห้องทันที
ปิดประตูให้ด้วยจ้ะ
ว้าว
อีกขาจะอยู่เข้าทำไงเนี่ย
ลืมปิดประตูเขาต้องกลับมาปิดใหม่ เฮ้ย แล้วเขาก็ลำกลับไปเหมือนเดิม ทันใดนั้นเจ้าโจรก็สะดุ้งตื่นเพี้ย เอาแล้ว
เหมือนนอนดิ้นเหมือนกันเมื่อคืนเนี่ย
กังวลครับ ฉลากที่เราเนี่ยทำไมนอนหลับไปฝันไม่ค่อยดีเลยกังวลเขาเปิดฉลากมีคำว่าผัวหรือเปล่าแล้วเขาก็เจอคำว่าเฮ้ยเพี้ย ผัวงอกมาได้ยังไง อยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ม้วนฉลากครับ รีบเก็บ เปิดประตูว่าปิดเพียง ก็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  ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับวิ่งไปแล้วไปไหนติดตามชมต่อไปครับท่านผู้ชม ย้อนกลับมาถึงเจ้าเสรี ฝากด้วยครับดาวตลกช่องวัน กดลิฟต์ครับอยู่คอนโดครับโอ้โหเป็นคนที่ไฮโซ ชั้นที่ยี่สิบต้องกดลิฟต์ครับขึ้นบันไดมันเมื่อยขาแน่รอลิฟต์รอลิฟต์ ติ้งดองติ้งดองมาแล้ว เออแล้วเขาก็กด ปุ๊บลิฟต์ไปครับ มีคนเดียวครับในลิฟต์มีอยู่คนเดียวครับเหงาครับ ติ้งดองติ้งดองติ้งดอง นี่ครับผู้หญิงเข้ามาชั้นไหนกดให้ สัญชาติชายเจ้าชู้ครับ อยู่กันสองคนก็สองต่อสองที่นี้ทำไง
แล้วเขาก็แลบลิ้นให้ผู้หญิงแหวบ
สัญชาตญาณของเจ้าชู้ครับโอ้โหแลบลิ้นหลอก แลบลิ้นเหมือนตัดเต้ย อยู่คนเดียวสองคนทำไงดี กุ้มกิ่มก็กุ้มกิ่ม ว้าว จังหน้าเงียวเงียว ติ้งดองติ้งดองไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับแล้วก็กลับมา หน้าห้องของตัวเองครับเปิดประตูปุ๊บ ล็อกปุ๊บเรียบร้อยครับ
เปิดแอร์ เปิดเป็นเก้าองศา
เปิดแอร์แล้วเขาก็ไปกางมุ้งครับโอ้โหอยู่คอนโดกางมุ้งครับ คนเราเคยอยู่บ้านนอกมาก่อนนะครับมันลืมไม่ได้ครับแล้วก็เปิดมุ้งวับเข้าไปนอน แหม่ไม่น่าติดแอร์ นี่ครับพับเก็บโอ้โห เป็นบุรุษที่เพียบพร้อมโอ้โห ลืมเปิดฉลากครับ ไม่ได้ครับสะดุ้งตื่นมาฉลากถ้ามีเขาผัวตายได้ต้องเปิดดูก่อนเฮ้ยว้า รอดนอนต่อครับ พักนี้ประสาทเสียครับลืมบ่อย นอนครับเจ้าเสรีมาแล้วครับเจ้ายอดรัก
ยอดรัก
หวังจะขึ้นห้องของเจ้าเสรีครับแต่ต้องกดลิฟต์ก่อน รอครับติ๊งดอง รอลิฟต์มาครับ ติ๊งดอง มาแล้วก็เข้าไปแล้วครับในลิฟต์ อยู่คนเดียวเช่นกันครับกดครับชั้นที่ยี่สิบรอลิฟต์ขึ้นไป ยืนคนเดียวเหงาจัง โอ้โหทำไงดีนะ เฮ้ยอ๋อส่องกระจกครับบีบสิวปิด ปิด เป็นคนที่ว่างครับ ติ๊งดังติ๊งดังติ๊งดัง ว้าว มาอยู่หน้าห้องแล้วครับ หวังจะเข้าไปในห้อง ทำอะไรครับ โอ้โหกุญแจผีครับ มืออาชีพครับ นี่ครับ แล้วก็เปี๊ยกง่ายดายครับ ระวังรถท่านให้ดีครับ เข้าไปแล้ว เปิดหาฉลากว้าเปิดมุ้ง คำหาฉลากครับ เปิดเข้าไป แวบ โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนง่ายเหลือเกิน ไปแล้วครับปิดมุ้งครับปั๊บ ทีนี้ครับรีบไปครับอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ตื่นมาทำไงดีรีบกดลิฟต์กดลิฟต์ลิฟต์ไปทันแล้วลิฟต์ไปมาไม่ทันใจร้อนครับไปลงไปเลยยี่สิบชั้น ยี่สิบชั้นก็ไปโอ้โหเมื่อยโอ้โหขาลากไปแล้วครับท่าน แต่ลูกตื่นมาครับพี่ชอบ ทางนี้ ตลกตลอดเลยช่องวันเนี่ย กังวลเรื่องฉลากครับใจไม่ดีเลยฉลากทำไงดีเปิด เปิดดูครับ ถ้ามีหัวต้องตายแน่ๆเปิดมาแล้วแล้วเขาก็เจอคำว่าว้า ผัว อยู่ไม่ได้แล้วครับเจ้าเสรีรีบไปทันทีครับ กดลิฟต์ครับตุ๊ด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 ไป
เปิดประตูเจอผู้หญิงคนเดิมครับผม
ว้าวว้าว
แลบลิ้นให้เขาที่
โอ้แวว คน อะไรก็ไม่รู้ลิ้นยาวเหลือเกินไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับ ย้อนกลับมาถึงคนสุดท้ายท้ายสุด เจ้าสายัน ชมการรำ เพื่อเข้าพักผ่อนในห้องนอน แพทแพทแพท เขาเรียนมาจากกรมครับท่านผู้ชม แพทแพทแพท โอ้โหกุญแจห้อง ชุดชุดชุดขายครับว้ โอ้โหเปิดยกขึ้นกับประตูเลื่อน แล้วก็เลื่อนลงครับโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเฮ้ยเกี่ยวโอ้โหเหยียบเชือกล็อกประตูครับใครก็เข้าไม่ได้ โอ้โหเก็บกุญแจไว้
ใจคอไม่ดีเลย เราไม่ได้เป็นคนทำไอ้สักกลินเป็นคนทำหญิงท้องอ่ะแล้วถ้าเกิดคำว่าผัวมาตกอยู่ที่เราอ่ะตายแน่เลยคราวนี้เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน
เปิดครับไม่แน่ใจครับโค้ชเจอคำว่าไม่มี
รอดแต่เพื่อนเราไม่น่าไว้ใจเลย ถ้าเกิดมาเปลี่ยนฉลากเราทำไงอ่ะทีนี้ เดี๋ยวหลับตากระต่ายแม่งเลย
เป็นคนที่เฉลียวฉลาดครับกลัวเพื่อนเปลี่ยนฉลาก
ไม่ได้แดก
เขาจึงนอนหลับตากระต่ายซะเลยวับ เรียบร้อยครับมาแล้วครับเจ้าเสรี เดินมาหน้าห้องของสายันครับ เฮ้ยประตูเลื่อนขึ้นเว้ยโอ้โห ไม่ดูเลยเมื่อกี้ เอ้ยว้าว ว้าย มันตื่นหรือเปล่าวะเนี่ย ใจคอไม่ดีเลยค่อยๆย่องเข้าไปครับ ย่องเข้าไป ว้าวว้าวว้าว โอ้ยยุงกัดหน้าเขาแล้ว พิสูจน์เขาว่าหลับหรือยัง แวบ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  แวบแวบ โอ้โหหลบ โอ้โหหลบ ใส่เขาเหมือนเดิม ไม่เอา โอ้โหไม่เอาด้วยไม่ใส่ครับ ยัดเข้าไป เรียบร้อยครับแล้วเขาก็รีบไปทันทีเขาเปลี่ยนได้แล้วปิดประตูวับ อยู่มันแล้วครับไปแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยคนนั้นอีกแล้ว
สะดุ้งตื่นลืมตา
ใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ย
ผีพ่อผีแม่มาเข้าฝัน เดี๋ยวขอดูฉลากหน่อย ไป
เอาแล้วครับ
เฮีย
แวบหัวงอกมาแล้วครับ
อะไรเนี่ยใครทำ
ทำไงดีครับอยู่ไม่ได้ครับเจ้าสายันต้องรีบเปิดประตูว้าว แล้วก็ปิดวับ ไม่ถึงครับตัวไม่ถึงเอาไม้เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับเหนื่อยกับการปิดเปิดประตูน่าดู
มาถึงห้องเจ้าสักกลินครับผมห้องนี้มืดอย่างเดียว
ตอนนี้เจ็บคอจริงๆเลย สบายใจเราแล้ว รอดตายแล้วเนี่ย ต้องขอโทษเพื่อนจริงๆนะไม่อยากทำแบบนี้แต่มันจำเป็น นอนก่อนดีกว่ามีเวลาเหลืออีก สามสี่ ชั่วโมง ต้องรีบไปเข้าเฝ้าพระองค์แต่เช้า
เจ้าสักกลินนอนครับ ไม่เอะใจเลยว่าค่ำคืนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เจ้าสายันมาแล้วเปิดประตูเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจเจ้าที่มาบอก ไอ้ปากกาลินตื่นแล้วเฮียขึ้นบ้านแล้ว มันขึ้นมาได้ยังไงโอ้ยลืมปิดประตู หัวเดินเข้ามาดุ่มๆเลยอะ เรียบร้อย <laughs> วิฉลาดไปไหนวะเนี่ย โอ้โห เกือบหายเกือบหาย ดีนะเจ้าที่ดีเนี่ยมาเข้าฝันเราก่อน ไม่งั้นนะโอ้ย จบชีวิตแน่ๆนอนดีกว่า สบายใจแล้ว <laughs> อยู่เหมือนเดิม
สักกลินก็ไม่มีความกังวลแล้วก็นอนครับ แต่หารู้ไหมว่า เจ้าสายันนั้นอยู่ในห้องแล้ว
ที่สุด มึงเป็นคนทำมาตกหนักที่กูอีก ก่อนอื่นนะครับขอฝากผลงานเพลงไว้หน่อย
เพลงอะไรครับ
ซิงเกิลใหม่ของศรรามตัวอิจฉา ส่วนนางเอกน้ำเพชรก็ไม่น้อยหน้า
เพลงอะไร
มีเพลงระแวงรักไปแล้วซิงเกิลใหม่กำลังจะออกครับ
เพลงอะไรฮะ
ระแวงผัว ฝากเพลงของพี่ชายผมด้วยกำลังบันทึก
เพลงอะไรครับ
เมียจ๋าผัวมาขอโทษ เดี๋ยวรอให้ผู้ประพันธ์มาก่อนแล้วกูจะแต่งของกูมั่ง
เพลงอะไร
นึกไม่ออก โชคดี ละช่องไม่ขายแล้วไงมึงอะ ขายขายได้ไงล่ะอีนั่นขายยังไงก็ไม่รู้ท้องไปแล้ว กูขอโทษ อย่าทำกูนะ กูรักมึงนะเนี่ย โชคดี ยิ้มทำไมล่ะ คนกันเองทั้งนั้นเว้ย แต่ใจคอไม่ค่อยดีเลยเล่นกับมึงเนี่ย
สายันไปแล้ว เวลาใกล้รุ่ง เสียงไก่ก็ดังขึ้น
โอ้โล่งอยู่อุ้ย อุ้ยตายฟ้าสางแล้ว จะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวรีบไปเข้าเฝ้าก่อนดีกว่า โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว